เจอกันยามเย็นพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันที่ สี่เนาะวันที่สี่ มิถุนายน เป็นอะไรเนาะพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อนก็ฝนตก หลายหม่องหลายบ่อนก็ <coughs> ฝนทิ้งช่วงอะเนาะช่วงนี้ก็ ก็คือว่าแหละคือมันเป็นเรื่องปกติพี่น้องเป็นเรื่องปกติ ของทุกปี เกือบจะทุกปีแล้วไป คือเข้าสู่ช่วงไอ้ เดือนมิถุนาเนี่ย คือทุกปีพี่น้องฝนมันจะทิ้งช่วง ฝนมันจะทิ้งช่วงเพราะว่า เขาเรียกว่าร่องร่องมรสุมเนาะร่องมรสุมมันจะ เลื่อนมันจะเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป ตอนบนของประเทศไทยก็เป็นแบบนี้ทุกปีพี่น้องสภาพลมสภาพอากาศ ลมก็คืออากาศ อากาศก็คือออกซิเจนเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง คือถึงถึงฝนมันสิดีส่ำใดมันก็คือมันก็เป็นแบบนี้ทุกปีพี่น้องมันเขาเรียกว่ายังไงล่ะคือมันเป็นเรื่องปกติ เดือนมิถุนา เดือนมิถุนาถึงต้นเดือนกรกฎาช่วงนี้ เป็นทุกปีฝนทิ้งช่วงพี่น้อง พอฝนทิ้งช่วงก็คือว่าแหละ สภาพอากาศมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เดี๋ยวคลิปนี้สิมาพูดถึงเรื่องอะไร ข้าวหัวงอกพี่น้องข้าวหัวงอก เพราะว่าคือถ้า คือถ้าใครที่หว่านข้าวในช่วง กลางเดือนมิถุนากลางเดือนมิถุนาเป็นต้นไป กลางเดือนมิถุนาหรือว่าเดือนกรกฎาในเดือนหน้านี่คือ มันส่วนมากนะมันมันเขาเอิ้นว่า หว่านล้านี่ข้าวมันสิหัวงอกพี่น้องข้าวมันจะหัวงอก เพราะว่าหยังมันหัวงอกว่าติ ไอ้ ข้าวหัวงอกนี่มันก็เกิดจาก สภาพอากาศนี่แหละพี่น้องสภาพอากาศ หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยมันหว่านล้าดินมันเย็นมันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวมันหัวงอก คือมันก็มันก็มีส่วนนะเนาะมีส่วนก็เนื่องจากสภาพอากาศสภาพดินสภาพน้ำทุกอย่างพี่น้องมัน คือจั่งปีนี้น่ะเห็นบ่ พี่น้องสังเกตบ่ ดอกมะม่วงมันเป็นดก ฝนมันดี มันก็เนื่องด้วยอะไรล่ะที่ธรรมชาติมันบอก ก็เนื่องด้วยสภาพอากาศนี่แหละพี่น้องมันมันฝนมันจะดีความชื้นมันเยอะสภาพมันเหมาะแก่การ เขาเรียกไงสภาพมันเหมาะแก่ แก่ดอกมะม่วงเนี่ยมันสิติดดอกออกผลปีนี้ก็มะม่วงดกพี่น้องดกมาก คือกันกับ ข้าวก็คือกันพี่น้องเหมือนกันกับข้าวนี่แหละ ไอ้ข้าวนี่ก็ คือมันมันเป็นแบบนี้พี่น้องมันเป็นแบบนี้แต่ถามว่ามันเป็นทุกพื้นที่ไหม ก็คือฝนนี่มันบางพื้นที่มันก็ มันก็ไม่ทิ้งช่วงนะเนาะเออแต่บางพื้นที่ส่วนมากเนี่ยมันก็จะทิ้งช่วงเออมันก็เลยทำให้สภาพอากาศที่มันเอื้อต่อ เขาเรียกว่าอะไรเอื้อต่อทำให้ให้มันเกิดโรคอะไร คือข้าวหัวงอกเนี่ยมันก็ เกิดจากเพลี้ยนี่แหละพี่น้องเกิดจากเพลี้ย เออเพลี้ยเกิดจากอะไรเพลี้ยก็เกิดจากธรรมชาติเกิดจาก สภาวะที่เขาเรียกว่าสภาพอากาศที่มันเอื้อ เอื้อให้เกิด ไอ้เขาเรียกว่า เอื้อให้เกิดกับ คือจั่งกับไอ้เขาเอิ้นว่าได เหมือนไอ้ฝนตกนี่เหมือนช่วงเนี้ย เออเหมือนช่วงเนี้ยฝนตกฝนทิ้งช่วงนี่ เห็ดมันออกดีพี่น้องเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพอากาศมันเอื้อ เอื้อทำให้เกิดเชื้อราเอื้อทำให้เกิด โรคหรือว่าเอื้อให้เกิดแมลงต่างๆเอออันนี้ก็คือกันวนมากับข้าวเขาก็คือกันพี่น้อง ข้าวก็เหมือนกันถ้าใครหว่านในช่วงกลางเดือนมิถุนานี่ เออทำไมมันจึงหัวงอก ก็เพราะว่าในช่วงกลางเดือนมิถุนาเนี่ยสมมุติว่าหว่านกลางเดือนเอา กลางเดือนมิถุนา ช่วงต้นเดือนกรกฎานี่ฝนก็ยังบ่ทันได้มา มันบวกกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวฝนทิ้งช่วง มันเลย แล้วบวกกับข้าวนี่มันยังต้นอ่อนพี่น้องข้าวมันยังต้นอ่อนและพี่น้องก็คิดดู ข้าวที่มันต้นอ่อนๆเขียวๆอวบเนี่ย พวกเพลี้ยพวกแมลงพวกอะไรต่างๆนี่มันชอบพี่น้องด้วยสภาวะอากาศต่างๆมัน มันทำให้เกิด เขาเรียกว่าสภาวะที่ ทำให้ทำให้มันมีศัตรูข้าวนั่นแหละ เออแม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ มันถามว่า มันเป็นทุกพื้นที่ไหม มันก็ไม่เป็นทุกพื้นที่พี่น้องคือพื้นที่ไหนที่มันเหมาะ พื้นที่ไหนที่มันมีสภาพอากาศที่เหมาะทำให้เกิดเพลี้ยเนี่ย เออมันมันก็เป็นพี่น้องเออแต่บางพื้นที่หรือว่าหลายๆพื้นที่เออที่มันฝนทิ้งช่วงเออหว่านล้าคือกันแต่ว่า สภาพอากาศมันไม่เอื้อ มันก็ไม่เป็นก็มีเหมือนกันพี่น้องแต่อันนี้พูดถึงว่าโดยภาพรวมพี่น้องโดยภาพรวมเอ่อในช่วง กลางเดือนมิถุนาจนถึงต้นเดือนกรกฎาเนี่ยคือถ้าใครหว่านเขาเรียกว่าหว่านล้า เออหว่านล้านี่ มันจะเขามันสิหัวงอก อ่าเพราะฉะนั้นก็คือว่าเนาะคือบางพื้นที่มันก็ มันทำเร็วไม่ได้คือว่าแหละคือ บางพื้นที่น้ำมันอาจจะท่วมขังเออแม่นบ่ล่ะบางหรือบางพื้นที่น้ำมันยังไม่มาเออคือจั่งบางพื้นที่ก็ ฝนก็บ่ตกก็มีพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการเฮ็ดนาก็คือว่าคือต้องยึดสภาพอากาศเป็นหลัก เออยึดสภาพอากาศ ว่าง่ายๆก็คือยึดหน้างานของเราเป็นหลักนั่นแหละเออไม่ใช่ว่า ถึงเดือนพฤษภาเอ่อเมษาพฤษภาเอ่อฝนตกหรือบ่ตกก็สิเฮ็ดอย่างเดียวมันก็บ่แม่นพี่น้องเออมันมันต้องดูต้องดูหน้างานคือว่านั่นแหละเออคือ ไอ้เฮ็ดนานี่ มันมันเขาเรียกว่าไงอะ จะไปฝืนธรรมชาตินี่มันมันก็ ถามว่ามันฝืนได้ไหม เออทำนาตั้งแต่เมษานี่เออในพื้นที่แห้งแล้งเฮ็ดได้เออทำได้พี่น้อง แต่ว่าการจัดการในเรื่องน้ำเนี่ยมันก็จะคือมันสิเป็นการเพิ่มต้นทุนพี่น้องเออเพิ่มต้นทุนเออและบทสรุปสุดท้ายแล้วนี่มันมันก็ส่งผลถึงผลผลิต เออคือกันกับข้าวไอ้ข้าวนาปีนี่แหละ เออไอ้ที่ผมไอ้ถ่ายให้พี่น้องดู เอฟ ซี ดูน่ะไอ้ที่ เขาหว่าน เขาหว่านในช่วงไอ้ เดือนธันวาพี่น้องข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านั่นแหละเขาหว่านในช่วงเดือนธันวาอืมหว่านแล้วกับนู่นแหละมันจะออกดอกเก็บเกี่ยวก็ช่วงเดือนไหน มีนาเมษาพี่น้องมีนาเมษาช่วงนั้นเขาเก็บเกี่ยวอืมถามว่ามันเฮ็ดได้บ่มันฝืนธรรมชาติของมันได้แต่ว่ามันก็สิส่งผลถึงผลผลิตพี่น้องผลผลิตมันได้น้อยพี่น้องอืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องด้วยช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่มันสภาวะมันแห้งแล้งการบริหารจัดการในเรื่องน้ำนี่พี่น้อง เออเพราะว่า ไอ้ข้าวข้าวนาปีเนี่ย เขาก็บอกอยู่ว่าข้าวนาปีข้าวนาปีนี่คือมันผลผลิตเออ สำคัญคือผลผลิตนะคือมันเป็นเรื่องของแสงแสงมันเป็นตัวกำหนดพี่น้องแสงมันเป็นตัวควบคุมที่จะทำให้ผลผลิตมากหรือน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับแสงดวงอาทิตย์เหมือนกันเออเพราะว่าพืชนี่มัน มันใช้แสงเป็นตัวสังเคราะห์แสงเอ้ยเป็นตัวสังเคราะห์อาหารเออแม่นบ่ พืชเจริญเติบโตหรือไม่เจริญเติบโตมันก็อยู่ที่แสงนี่แหละถ้าแสงน้อยก็มันก็เจริญเติบโตช้าแต่ถ้าแสงมันมากจนเกินไปมันก็ทำให้ต้นมันนี่ไหม้แม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงมันจึงเป็นตัวควบคุมเป็นตัวกำหนด เป็นตัวหลัก คือกันอีกหนึ่งเหตุผลหลักคือกัน ว่า ว่าจะได้ผลผลิตน้อยหรือว่าจะได้ผลผลิตมากก็แสงเป็นตัวกำหนดคือกันพี่น้องระยะเวลาก็คือกันเพราะว่าข้าวนาปีนี่ ไอ้ตามหลักถ้าจะให้ได้ผลผลิตจริงๆเนี่ยให้ผลผลิตดีจริงๆเนี่ย คือจะต้องหว่านในช่วงไอ้ ไอ้มิถุนาเออพฤษภามิถุนาหรือว่ากรกฎาอิหยังก็แล้วแต่คืออย่าอย่าให้หว่านเร็วกว่านี้หรืออย่าให้หว่านช้ามากกว่านี้เพราะว่ามันจะส่งผลในเรื่องของไอ้ ระบบต้นต้นหว่านเร็วก็ต้นมันก็จะสูงชะลูด หว่านช้าก็ไอ้ต้นมันก็เจริญเติบโตไม่ทันมันมันก็ มันก็ส่งผลพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ อันนี้ก็คือกันนั่นแหละพี่น้องถ้าเราหว่านหว่านช้าหรือว่าหว่านหว่านล้าเนี่ย มันก็ ระบบสภาพอากาศฝนทิ้งช่วงมันมันก็ทำให้ เกิดโรคเกิดเพลี้ยเกิดต่างๆพี่น้องเออเกิดมันมันเป็นปัจจัยต่างๆคือกันกับไอ้ เอายกตัวอย่างเช่น ถ้าคันนารก คันนารกนี่ก็เป็นที่อยู่ของผีเสื้อ เป็นที่อยู่ของนกหนู ต่างๆนะ มันส่งผลเฮ็ดให้น้ำรั่ว หรือว่าส่งผลทำให้เกิดโรคเกิดเพลี้ยอะไรต่างๆเนี่ย เออ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็นาก็คือกันล่ะ เฮ็ดก็ มันคือมันต้องไอ้ เขาเรียกว่าเลือกช่วงเวลาช่วงจังหวะที่มันเหมาะสม เออ คำว่าเหมาะสมเนี่ย เหมาะสมนี่ไม่ใช่เขาบอกว่าให้หว่านช่วงกลางเดือนมิถุนาเราก็จะทำตามเขาเลยพี่น้อง บ่แม่นเด้ คำว่าเหมาะสมคือเหมาะสมกับพื้นที่ของเรา เออ เหมาะสมกับพื้นที่ของเรา สมมุติว่าพื้นที่ของเราน้ำมันมาเร็วอย่างเงี้ย เราก็บ่จำเป็นต้องไปหว่านมิถุนากรกฎาคือเขาว่าแม่นบ่ล่ะ หรือไม่ก็บางพื้นที่เนี่ยน้ำมันมาช้าแบบเนี้ย เราก็หว่านมิถุนากรกฎาหรือว่าอาจจะสิงหาก็ได้ เออ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นมันเฮ็ดนามันมันยืดหยุ่นพี่น้องยืดหยุ่น ดูเขาเรียกว่าดูพื้นที่ของเราเป็นหลักนั่นแหละ ไม่ต้องไปดูหรอกของคนอื่น แต่ดูพื้นที่ของเราเป็นหลัก แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าสายพันธุ์ข้าวที่เราเอามาปลูกเนี่ย มันมันมัน มันกำหนดการของมันมันเหมาะในช่วงไหน เราก็ต้องดูตัวนี้ด้วยพี่น้องยืดหยุ่นใส่นั่นแหละ เออ คือกันกับเรา เราจะปลูกอะไรกินอย่างเงี้ย เหมือนเราจะปลูกมะม่วงเอา เออ เราก็ต้องเบิ่งว่ามันชอบดินแบบไหน เออ ชอบดินขี้หินแห่หรือชอบดินขี้ดินทราย เออ ชอบดินร่วนปนทรายอะไรแบบนี้ เราก็ต้องศึกษาพี่น้อง ข้าวก็เหมือนกัน อย่างเช่นข้าวดอ ข้าวดอหรือว่าข้าว ข้าวหนักข้าวเบาอะไรพวกนี้ เราก็ต้องศึกษาสายพันธุ์มันว่ามันออกดอกเก็บเกี่ยวในช่วงไหน เราควรจะปลูกในช่วงไหน ช่วงเวลาที่มันเหมาะสม เออ เพื่อให้มันง่ายต่อการจัดการ เพื่อให้มันเขาเรียกว่าไง ให้ได้ผลผลิตเต็มที่นั่นแหละ อ่า ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องไม่มีสาระอะไรมากมาย กับบรรยากาศท้องทุ่งนา ของผมหว่านแล้ว แต่ฝั่งนี้นี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนี่พี่น้อง เขาก็คือว่าอันนี้เขาจะดำนาพี่น้อง เขาจะดำนาเอา เออ คือว่าเนาะ สะดวกใครสะดวกมันเฮ็ดเอาพี่น้อง เออ โอเค ประมาณนี้ครับผมเล่าสู่กันฟังไม่มีสาระอะไรมากมาย ประมาณนี้ซ้ำนี่ล่ะ